ใส่แว่นเพื่อเป็น character ใส่ทีไรคนถามเยอะมากนอยเวอร์ตอนนั้นฉันรอนานมาก แว่นสวยมากฉันรู้สึกแบบ มันหมดไวมากทุกคนต้องรีบไปจองเงินที่เสียไปมันคุ้มค่าแล้วมีคนทักละ <laughs> ซื้อมาเพราะความรัก งงคนเรามันต้องมีแว่นกี่อัน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอใครไม่ติดแต่ Soundtiss อีกแล้วนะคะ ในที่สุดเราก็ได้ทำคลิปที่เรารอคอย คลิปวันนี้นะคะ ไม่มีสปอนเซอร์นะคะทั้งหมดทั้งมวลที่วางอยู่ตรงนี้ก็คือซื้อเองบ้างเขาส่งมาให้บ้าง ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดกรุแว่นตากันนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนถามเรามาเยอะมาก ส่วนใหญ่คนที่ขอพิกัดแว่นอ่ะจะขอพิกัดแว่นสายตานะคะ ก่อนหน้านี้สายตาสั้นแบบ50 75 เองทุกคนแต่เป็นคนที่แบบชอบมองอะไรชัดๆ ก็เลยใส่แว่นตลอดเวลานะคะ แล้วก็ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 100 แล้วก็เห็นว่าช่วงหลังๆ เราก็คือแบบกลายเป็นสาวแว่นเต็มตัวเพราะว่าใส่แว่นตลอดเวลาจริงๆ อันนี้ก็เลยจะมา review แว่นทั้งหมดที่มีนะคะ ราคาเนี่ยมันจะเป็นราคาคร่าวๆ เพราะว่าบางอันก็จำไม่ได้หรอกว่าราคาเท่าไหร่ ส่วนที่ใส่แว่นอันนี้เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ใครที่อยากได้ มันลดมากแก มันทำให้การวางแว่นของเรามันมีความสุข มัน happy มาก มันวางอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยสุดๆ อ่ะโอเคเริ่ม อย่างแรกบอกกันเลยนะคะว่าเราตัดแว่นที่ vora Vision มาตลอดนะคะ คือ vora Vision เนี่ยเขาจะมีสาขาอยู่ที่สยามซอย 3 นะคะทุกคน แล้วก็มีอยู่ที่ศิริราชด้วยนะคะ คือจริงๆแล้ว vora Vision เขาเปิดมานานมากๆแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็คือเจาะกลุ่มตลาดวัยรุ่นสุดๆ แต่จริงๆแล้วอ่ะเป็นร้านแบบต้องเรียกว่าจักษุแพทย์ปะ
จะสุดแพ้
เพราะว่าคือเขาตรวจสายตาอย่างจริงจังเลยทุกคนคือตั้งแต่ไปตรวจสายตามาที่นี่คือตรวจละเอียดแบบละเอียดมากอะละเอียดสุดๆไปเลยอะเราแนะนำใครไปทุกคนก็คือถูกใจหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ
หลังจากที่เราเกริ่นเรื่องวัดสายตาไปเดี๋ยวเราจะขอ review แว่นที่แบบหลักสิบหลักร้อยก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการตกใจ อ่ะนี่ อันนี้นะคะจะเป็นแว่นทรงสีแดง เป็นร้านใน IG นะคะ อันนี้เขาส่งมาให้เรา ชื่อร้านว่า thetnp.glasses นะคะทุกคนใน IG แล้วก็เหมือนจะมีใน TikTok ด้วย อันนี้เขาขาย 290 นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีเลนส์นะ แต่ว่าถ้าจะใส่เป็นแฟชั่นอะเราจะเอาเลนส์ออก เวลาที่เราถ่ายงานอะมันสะท้อน เราก็จะเน้นใส่แค่กรอบเนี่ย เพราะว่าบางวันเราก็ใส่คอนแทคเลนส์สายตาอยู่แล้ว แต่ว่าใส่แว่นแบบเนี้ยเพื่อแบบเป็น character <laughs> เข้าใจเรื่องราวปะเป็น feel สาวแฟชั่นอยากเป็นสาวแว่น แต่จริงๆแล้วก็คือใส่คอนแทคเลนส์สายตาไปแล้วเรียบร้อย ก็เลยจะเป็นอย่างนี้อะฮะ ต่อไปอันนี้ซื้อมาจากในแอปส้มราคา 89 บาท ซื้อเองเลยเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะทุกคน ใครจะ cap อันนี้ไปลงตะกร้าตัวเองอะเดี๋ยวเราทำเองนะคะ ไม่เป็นไร <laughs> เอาจริงมาแว่นอันนี้เป็นแว่นทรงที่ใส่ทีไรคนถามเยอะมาก ซึ่งแบบแกมันหลักสิบหลักร้อยเลยอันนี้คือสามารถหาซื้อได้ทั่วไป แว่นทรงเนี้ยเราสั่งมาตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่มีขายในไทย คือมีขายน้อยมาก ตอนนั้นเราต้อง pre-order จากต่างประเทศอะเพราะว่าพวกสาวโตอินสาวต่างชาติอะไรเงี้ยเขาเริ่มฮิตใส่แว่นแบบนี้กันแล้วเราก็เห็นนะคะแล้วเราก็เลยไปกดซื้อตาม ซึ่งตอนนั้นไม่มีพร้อมส่งในไทยเลยแบบไม่มีเลยเราต้อง pre-order ซึ่งตอนนี้พร้อมส่งเต็มเลยจ้ะ นอยเวอร์ตอนนั้นฉันรอนานมาก แต่ไม่เป็นไรก็คือถือว่าได้ใส่ก่อน <laughs> ได้ใส่ก่อนใครนะฮะ ต่อไปจะบอกว่าแว่นพวกเนี้ยเราจำร้านไม่ได้จริงๆ เพราะว่าคือตอนนั้นอะเราต้องถ่ายงานใช่ปะแล้วมันต้องใส่แว่น ต้องใส่แบบด่วนจีมากๆ สิ่งที่เราทำก็คือเข้าไปใน LINE MAN ทุกคนใน LINE MAN มันจะมีคำว่าเหมือนซื้อของอะสามารถกดสั่งของได้เลย เราก็ search เข้าไปแล้วเราก็ search คำว่าแว่นตา จริงว่าแว่นพวกนี้มันมักที่จะอยู่ในร้านที่เป็นร้านแว่นทั่วไปร้านแว่นคุณป้าร้านแว่นคุณลุงเข้าใจว่าร้านแว่นเก่าๆซึ่งจะเป็นแว่นที่คุณพ่อคุณแม่คุณน้าคุณตาคุณยายชอบไปซื้อแว่นแบบเนี้ยมันจะเป็นแว่นทรงวินเทจที่สวยมากทุกคนอย่าดูถูกร้านที่มีความเก่าๆร้านแบบคุณป้าคุณน้าที่อยู่ข้างในแว่นสวยมากทรงวินเทจสวยมากแกเดินเข้าไปเลยแล้วแกไปเลือกแล้วแว่นพวกนี้นะมีชิ้นเดียวจ้ะเพราะอย่างแว่นพวกเนี้ยพอเราซื้อมาปุ๊บก็หมดแล้วเหมือนเขาเลือกมาแค่อันเดียวสองอันอะไรมีสต็อกน้อยมากๆคือเราไม่สามารถบอกได้เลยว่ามันคือร้านไหนเพราะว่ามันคือร้านแบบที่เดินเข้าไปแล้วก็ซื้อมาอย่างเงี้ยหรือแบบซื้อใน LINE MAN เจอแล้วก็สั่งมาแล้วก็มาเอาเลนส์ออกเหมือนเดิมเลยนะคะแว่นทรงสวยมากเลยอะแล้วคือแว่นพวกนี้นะมักจะมาพร้อมกับค่าสายตาที่สูงมากซึ่งเนี่ยจำได้ว่าซื้ออันนี้มาคือเลนส์หนาเท่าเนี้ย ฉันต้องมานั่งแงะออกอะแว่นพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีขายแล้วก็แนะนำว่าให้ไปตามร้านแล้วก็ไปเลือกไป choose แล้วก็ไปลองแว่นแบบเนี้ยเยอะมากคือไม่ได้มีแค่ร้านเดียวแน่นอนแกสามารถไปร้านอื่นแบรนด์อื่นทรงอื่นได้เลยที่คล้ายๆกันมีเยอะมากส่วนแว่นอันนี้นะคะก็นั่นแหละหลักสิบหลักร้อยจำไม่ได้แล้วมาจากร้านไหนทุกคนเนี่ย สมัยก่อนก็คือช่วงไม่มีงบก็นั่นแหละเราก็ซื้อแว่นกันแดดแบบหลักสิบหลักร้อยมาใส่อันนี้คือทรงสวยมากซึ่งแบบ ซื้อที่ไหนวะ อันนี้ทรงสวยมากแกคือใส่บ่อยมากคือใส่แล้วดูแบบ สวยอ่ะมันเป็นทรงที่สวยมากแล้วคือมีมานานแล้วนะมีมานานมากแต่จำไม่ได้จริงๆว่ามาจากร้านไหนนะคะทุกคนขออภัยจริงๆจำไม่ได้ทรงนี้มีเยอะแยะ Gentle Monster ก็มีทรงเนี้ยแต่ว่าก็ราคาสูงหน่อยอ่ะหมดและหลักสิบหลักร้อยเมื่อก่อนเราก็จะซื้อแว่นกันแดดหลักสิบหลักร้อยใช่ปะซึ่งวันหนึ่งอ่ะเรารู้สึกว่าอยากลองใส่แว่นกันแดดที่มีราคาสูงขึ้นสักนิดนึงเช่นอ่ะอาจจะหลักพันอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูก็มันก็รู้สึกต่างจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นคุณภาพหรือว่าตัวเลนส์ที่เรามองไปแล้วบางอันมันไม่ปวดตาหรือว่ากันแดดได้ดีกว่ากันแสงนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยก็คือมันก็ค่อนข้างต่างกันนะคะจะเริ่มด้วยร้าน vora Vision ละกันเพราะว่าเป็นร้านที่เราซื้อแว่นกันแดดบ่อยที่สุดซึ่งร้าน vora Vision นะคะเราก็จะเริ่มจากนี่เลยยังอยู่ที่แว่นสายตาเพราะรู้สึกว่าทุกคนน่าจะอยากได้แว่นสายตาจากเรามากๆนะคะทุกคน เป็นแว่นสายตาอันโปรดของเราอันนี้มันเป็นแว่นจากญี่ปุ่นนะคะเขียนว่า Made in Japan เลยแล้วส่วนใหญ่อะแบรนด์ญี่ปุ่นที่อยู่ในร้านของพี่ vora Vision อะเบามากทุกคน เสี่ยวปะคือดูแล้วรู้สึกแบบเสี่ยวปะ แต่มันไม่หักเลยเว้ยเหมือนพี่วอร่าบอกว่าเขาทำมาจากวัสดุไทเทเนียมหรืออะไรก็ไม่รู้อะหรือเขาทำมาจาก Vibranium Wakanda Forever <laughs> จะบอกว่ามันเบามากทุกคนคือตอนนี้ทุกคนที่ไป vora Vision ทุกคนจะพุ่งตัวไปที่ Vivian แต่เราอยากจะบอกว่าถ้าใครที่ไม่ได้ติดเรื่องแบรนด์นะฉันอยากให้แกพุ่งตัวไปในโซนที่ขายแว่นญี่ปุ่นเว้ยคือมันสบายแล้วมันทรงสวยมากเธอดูทรงนี้จ้ะอะ แว่นอันนี้ใส่กี่รอบคนก็ถาม แล้วนี่บอกไม่ถูกว่าของอะไร ก็เลยบอกไปว่าซื้อจาก Vora Vision ค่ะ ให้ไปดู และอันเนี้ยสต็อกก็คือน้อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกคนต้องรีบไปจับจอง คือมันไม่ได้มีแค่อันนี้อันเดียวนะ มันมีหลายทรงมากๆ แล้วทรงส่วนใหญ่อะขาเขาจะเป็นอย่างนี้ เป็นแบบเป็น feel ขาเล็กๆ แล้วก็พันๆ เป็นลายอะซึ่งมันน่ารักมาก เธอมันดูวินเทจมาก แล้วน้ำหนักเบาแบบ ตั้งแต่ลองมาทั้งหมดนะ แว่นยี่ห้อของญี่ปุ่นคือเบาสุดแก ใส่สบายมาก คือเราเป็นคนที่ไม่ชอบใส่อะไรหนักๆที่หน้า สมมติใส่แว่นอะไรเงี้ย แว่นที่ใส่ทั้งวันก็จะเป็นแว่นที่แบบเบาๆแบบเนี้ยแก ซึ่งแบบ ฉันอยากจะปรบมือให้เลย คือถ้าจะเชียร์นะวิเวียนอะเชียร์ให้สำหรับคนที่ฉันอยากได้วิเวียน แต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องวิเวียน แต่ว่าอยากได้แว่นทรงวินเทจและสามารถใส่ได้ในชีวิตจริง อันเนี้ยเป็นแว่นวินเทจที่แบบอาใส่ขำๆกรุบกริบอาจจะตัดเลนส์ได้นิดหน่อย แต่ว่าคุณภาพมันก็จะเป็นพลาสติกเนาะ มันก็อาจจะมีความหักง่ายนิดนึงอะไรเงี้ย ก็ต้องดูแลรักษาดีๆ ถ้าใครอยากได้แว่นที่มีความทนทานใช้ได้นานๆ ใช้ได้ตลอดไป แล้วก็คุ้มค่าเราแนะนำว่าเป็นแบรนด์แบบญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะคะ ราคาอันเนี้ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 4 5 6 พัน แล้วแต่รุ่นทุกคนต้องไปดูที่หน้าร้านแต่ว่า Vora Vision อ่ะเขาจะมีโปรบ่อยมาก จัดโปรเก่งงง จัดโปรเก่งมากลดเก่ง ฉันงงมาก มาต่อกันที่วิเวียนนะคะที่ทุกคนก็คือตอนเนี้ยต่อคิวซื้อที่ Vora หนักมาก ซึ่ง Vora ก็คือพยายามนำเข้ามา จริง ๆ ก่อนหน้านี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 4-5 พันประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือราคามันขึ้นประมาณ 6,000 แล้ว Vora ก็ยังจัดโปรอยู่นะคะ ราคาที่ได้ก็จะอยู่ที่ประมาณแบบ 4,000 กว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่อยากได้แว่นของวิเวียนนะคะแนะนำว่ารีบพุ่งตัวไปที่ Vora Vision วันหนึ่งของร้าน Vora Vision ขายวิเวียนไปไม่ต่ำกว่า 10 ชิ้นค่ะ เพราะฉะนั้นมันหมดไวมากทุกคนต้องรีบไปจอง เพราะว่าใครที่ไปก่อนก็จะได้อันที่แบบสวยๆไป อย่างเช่นตอนที่เราไปอ่ะเราได้รุ่นนี้มาเลยคือขาก็คือสวยมากเห็นปะเป็นแบบโลโก้วิเวียนแบบนี้แล้วก็มีเป็นรูปหัวใจนะคะ นี่ น่ารักไหมน่ารักมากเลยอะเธอดูสิ น่ารักมาก แล้วอันนี้เราก็ตัดแว่นที่ Vora Vision เลยนะคะ ใครมีค่าสายตาอะไรเงี้ยก็บอกเขาว่าให้เปลี่ยนเลนส์ได้เลย แล้วก็ใครที่อยากได้แว่นทรงนี้ แต่ว่าเป็นแว่นกันแดดก็สามารถเปลี่ยนเลนส์ให้เป็นแว่นกันแดดได้เหมือนกันนะคะ ทาง Vora Vision ก็คือเขามีเลนส์ให้ แกวันนี้ฉันเหมือนสปอนเซอร์ by Vora Vision แต่ไม่ใช่ ฉันแค่ซื้อจากเขามาเยอะมากๆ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 อ่ะเออเข้าใจปะแล้วพนักงาน Vora Vision แบบน่ารักด้วย ก็เลยแบบว่าเข้าไปบ่อยมากว่างๆเดินสยามปุ๊บอ่ะเข้าไปอีกแล้ว งงคนเรามันต้องมีแว่นกี่อันอ่ะอันนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะ มันจะทรงต่างกันเล็กน้อย แบบทรงต่างกันนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้เป็นสีแดงแล้วอันนี้เป็นสีน้ำตาล ซึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากได้แว่นเหลี่ยมสีน้ำตาลก็เลยไปดูนะคะ พอดีว่าเขาจัดโปรอยู่พอดีก็เลยไปตามมาอีกหนึ่งนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าฉันตัดเลนส์ที่นั่นไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ชัดแจ๋วสุดๆ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทรงที่น่ารักมากๆนะคะ ตอนนี้ราคาเหลือ 4,950 ค่ะทุกคน คือถ้าใครที่มาซื้อตั้งแต่ก่อนหน้าเนี้ยได้ราคาดีกว่านี้อีกเสียดายมาก ซึ่งกล่องน่ารักมากแกกล่องเป็นสีทองแบบเนี้ย แล้วเขาก็จะมากับผ้านะคะผ้าเช็ดเลนส์ของวิเวียนแบบนี้เลย แต่ว่าเราไม่ได้ใช้เพราะว่าเวลาไปตัดแว่นกับ vora Vision อ่ะเขาก็จะให้ผ้าเช็ดแว่นของ vora มาด้วย ต่อไปนะคะมาที่โซนแว่นกันแดดกันบ้างนะคะทุกคน ซึ่งแว่นกันแดดเนี่ย อันนี้ยังอยู่ในโซนของร้าน vora นะ ซึ่ง vora Vision นะคะเขาก็จะมีขายพวกแว่นแบรนด์เนมด้วยเยอะมากๆนะคะทุกคน แล้วก็อย่างที่บอกก็มีโปรเยอะมาก อันนี้เป็นแว่นของ Fendi Fendi เรามีทั้งหมด 2 อันด้วยกันนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเราชอบแว่นของ Fendi ตรงที่ว่าเวลาเขาขายอ่ะเขาจะให้อันนี้มาด้วยทุกคน เป็นถุง มันจะเป็นถุงใส่แว่น แต่อันเนี้ยเชือกหลุดไปอันนึงจริงๆมันต้องแบบรูดแบบนี้ได้ใช่ปะซึ่งอันนี้เรามี 2 อัน แล้วเขาก็จะมีที่แขวนนี้มาให้ ซึ่งเราอ่ะก็จะสามารถแขวนอันเนี้ยกับกระเป๋าของเราได้ เพราะฉะนั้นนะคะ แว่นของเราจะไม่รวมอยู่กับของในกระเป๋าเรา แต่ว่าเราจะเป็นการห้อยกระเป๋าด้านนอก ซึ่งมันก็เก๋มากแก เพราะว่าเวลาเราห้อยเราก็จะมีแบบโลโก้ Fendi อยู่ตรงเนี้ย เป็นแบบ feel ห้อยกระเป๋าอะไรเงี้ย นี่เคยไปญี่ปุ่นไปช้อปปิ้งแบบร้านแฟชั่นอย่างเงี้ยแหละ แล้วพนักงานก็มองกระเป๋าฉันเพราะว่าจริงๆอ่ะเราสะพายกระเป๋า Balenciaga ใช่ปะแล้วเราก็ห้อยอันนี้ไว้ข้างนอกเว้ย เป็น Fendi แกเหมือนคนถมแบรนด์เนมสุดแต่คือไม่ได้ตั้งใจเลย แต่ว่าพนักงานเดินเข้ามา แล้วก็ชี้กระเป๋าแบบอุ้ยแบบ Balenciaga แล้วอันนี้ก็มีถุง Fendi อีกแบบเก๋มาก คือแบบฉันรู้สึกแบบ เงินที่เสียไปมันคุ้มค่าแล้วมีคนทักละ <laughs> ประมาณนี้คือชอบมาก อันนี้มันสามารถใช้ได้จริง แล้วมันไม่ได้ใส่ได้แค่แว่น มันใส่ทุกอย่างได้แก เหมือน feel ได้แถมกระเป๋าแล้วข้างในคือมันนุ่มมาก มันเป็นแบบนุ่มๆหมดทุกคน เพราะฉะนั้นแว่นเราจะแบบไม่หักนะคะ แต่ถ้านั่งทับก็อาจจะหักได้ ถ้ามันจะนั่งทับแรงอะนะ <laughs> แว่น Fendi ยังมีอีกหนึ่งอัน อันนี้ก็น่ารักมาก ทรงน่ารัก ทรงมีความแบบวินเทจ วินเทจวินใจ แบบนี้ ซึ่งราคาเนี่ยอยู่ที่แบบพันปลายๆหมื่นต้นๆประมาณนี้นะคะ ไม่แน่ใจราคาอย่างถูกต้องแต่ว่าก็นั่นแหละ vora Vision ก็โปรฉ่ำเหมือนเดิม ซึ่งอันเนี้ยอันต่อไปชอบมากอันนี้ของ Givenchy นะคะทุกคน ทุกคนดู มันเลิศแว่นอะบังทางหน้า เอาไว้สำหรับวันที่รู้สึกว่าแต่งหน้าน้อย แต่ยังอยากเห็นอะไรทัศนียภาพชัดอยู่ เพราะว่าเนี้ยเวลาใส่แล้วมันบังแดดดี แต่ว่ามันจะไม่ได้มืดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะยังเห็นทัศนียภาพอยู่ รุ่นนี้สวยมากแก ของ Givenchy เลิศไปต่อ ต่อไปนะคะทุกคน อันนี้ก็คือซื้อมาเพราะความรัก G-Dragon ใช้นะคะ เราก็คือซื้อมาเลย ซึ่งพูดเลยว่าคนที่ใช้ไม่ใช่เรา คือพี่ออด คือเราเนี่ยซื้อเพราะว่าเรารักเขาใช่ป่ะเขาใช้เราก็เลยซื้อตาม แต่ว่าไม่เข้ากับหน้าเราเลย คนที่ได้ไปก็จะเป็นพี่ออดจ้ะ พี่ออดก็คือรับจบบอก กูอีกแล้ว <laughs> มีอะไรไม่ใส่มาให้กูตลอดเลย อ่ะ นี่นะคะทุกคน แว่นกุชชี่ ใครที่ชอบ G-Dragon หรือว่าใครที่ชอบแว่นทรงนี้ไปซื้อตามได้สวยมาก แล้วก็จะบอกกล่องกุชชี่สวยมาก กล่องกุชชี่มันจะเป็นสีเขียว เขียวกุชชี่อ่ะทุกคนนึกออกปะแล้วก็กลับมาที่แว่นสายตาอีกแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นแว่นสายตาก่อนที่จะรู้ตัวเองว่าเป็นคนชอบใส่แว่นวินเทจ แต่อันนี้จะเป็นแว่นทรงเก่าของเรานะคะ แบรนด์แว่นจาก Bottega นะคะทุกคน นี่ อ่ะ ก็จะเป็นทรงน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปนะคะทุกคนก็จะเป็นในส่วนของของขวัญที่เราได้รับมาบ้าง ของขวัญที่ได้รับมาจะมี 2 ชิ้นนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นของขวัญที่ได้มาจากพี่ไปกับพี่รักนะคะ ซึ่งซื้อไว้ในที่ฉัน 2 ปีซ้อนเลย พวกนางไม่รู้ตัวด้วย อันแรกจะเป็นของ Balenciaga นะคะทุกคน เป็นแว่นที่แบบเก๋มาก พี่ไปพี่รักเห็นปุ๊บคือรู้เลยว่าอีตูดเอาอยู่นี่ สีฟ้าสีน้ำเงินแบบสับใส่แล้วคือคนต้องทักอะมันเก๋มากแกแล้วคือมันดีมากแต่ว่ามันก็เนี่ยมันก็จะมีความใส่กับอะไรดีวะ <laughs> ใส่กับชุดอะไรอ่ะใส่ไปไหนอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยกูต้องแต่งตัวยังไงกับชุดกับแว่นอันนี้กูต้องเนี่ยดูใส่ชุดอะไร <laughs> แต่เก๋แต่ใส่แล้วมีคนทักแน่นอนว่าเฮ้ย
สวัสดี
เอาจริงดิ ทรงนี้เลยเหรออย่างเงี้ยมันเก๋มากแกจริงๆอ่ะเธอลองใส่
เอ้ยแต่เก๋เธอเอาอยู่
เอาจริงเด
<laughs> เอาจริงดิอ่ะ
อย่างนี้เลยเหรอ
ลองนี่
แต่งตัวเลิศอะ
มาเอาให้ดูกล้องให้กล้องเห็นด้วย
กลัวอะไร
โคตรเท่อะครับเธอต้องขับรถ
สแวกป่ะ
Lamborghini อะ
เฮ้ยเขาไม่มีเกียร์ข้าง
โปะแตก
รู้เลยขับรถเก่า
<laughs>
รถวินเทจรถวินเทจอ่ะต่อและอันต่อไปนะคะก็คือเป็นแว่น Prada ซึ่งพี่ไปพี่รักซื้อแว่นให้ดิฉัน2 ปีซ้อนและแว่นทรงนี้ที่เขาซื้อมาให้ดิฉันเพราะว่าเขาเห็นแจฮยอนใส่แล้วยังไงคิดว่ากูหน้าเหมือนแจฮยอนมั้ง <laughs> คือเห็นแจฮยอนใส่ปุ๊บรู้สึกว่า
เอาอยู่
อีตัวเอาอยู่แน่ซึ่งใส่ปุ๊บ เอาอยู่ไหม
อยู่
อยู่อันนี้เท่มากแต่ว่าอันเนี้ยรู้สึกว่าขามันกว้างไปนิดนึงเดี๋ยวต้องเอาไปปรับที่ร้านดูดิขากว้างมากแต่ว่าทรงเท่มากจริงแกดูดิใส่แล้วมันมีความผมชื่อแจฮยอนครับแกเขาหล่อมากฉันใส่แล้วฉันจะเหมือนเขาไหมเนี่ยคือพี่ไปกับพี่รักเขาไม่ได้ตามเคป๊อปแต่เขาว่าเห็นคนที่ชื่อแจฮยอนน่ะแล้วเขารู้สึกว่าคนนี้หล่อมากแล้วเขาไปเห็นแจฮยอนใส่แว่นทรงนี้เขาก็รู้สึกว่าอีตู่เป็นติ่งเกาหลี
อ๋อก็เลยซื้อให้
อีตู่ต้องชอบแน่นอนซึ่งฉันน่ะชอบแจฮยอนอยู่แล้ว
ดีไม่ไปเห็นลุงผักใส่อะไร แล้วบอกว่ามึงเป็นติ่งเกาหลี
ขอบคุณพี่ไปพี่รักมากๆเพราะว่าซื้อแว่นให้2 ปีซ้อนเลยแล้วก็แบบเป็นแว่นที่เก๋มากมาต่อไปแว่นเยอะเหมือนกันนะต่อไปนะคะทุกคนจะเป็นแว่นวินเทจกันบ้างซึ่งอันนี้นะคะบอกร้านก่อนเลยว่าเป็นร้านที่ขายของแบรนด์เนมวินเทจนะคะทุกคนชื่อร้านว่า hdkk_vintage_store นะคะเขามี pop-up อยู่ที่ร้านบูรากูด้วยนะคะซึ่งร้านบูรากูเนี่ยก็คือเป็นร้านของพี่เมทันนะคะอันนี้ก็จะเป็นแว่นของ Prada นะคะทุกคนนี่ ชอบใส่แว่นนี้มาก อันนี้เป็นแว่นที่ช่วงนึงเราใส่เยอะมาก เพราะว่ามันบังหน้าเกือบหมดเลยอะเมื่อไหร่ที่ขี้เกียจแต่งหน้า คือใส่แว่นอันนี้คือจบ คือไม่ต้องแต่งอะไรแล้วอะพอบังหน้าหมดแล้วแก คือเก๋มาก อันนี้เป็นแว่นแบบ feel vintage เลย แล้วก็ทั้งหมดที่เราซื้อมาราคาจะอยู่ที่ประมาณ 4-5-6 พันประมาณนี้นะคะ ส่วนอันนี้ฮิตมาก ช่วงหนึ่งคือฮิตสุดๆนะคะ อันนี้ของ Chanel นะคะทุกคน ซึ่งจริงๆ อันนี้มันมีหลายสีมากนะ ลองไปดูได้ มีช่วงหนึ่งคนใส่เยอะมาก พอซื้อมือสองเราก็ต้องทำใจ เลนส์มันก็จะไม่ได้สวยงามเท่าเดิม เลนส์มันอาจจะไม่ได้ใส่กิ้งเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เป็น Dior อันนี้ก็ชอบมากเพราะว่าเป็นทรงที่เก๋มาก แล้วก็เป็นสีชมพูด้วยนะคะนี่ เลิศมาก แต่ว่าร้านเนี้ยก็ต้อง F ให้ทัน เพราะว่ามันเป็นของมือสองเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีชิ้นเดียวนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น Dior เห็นป่ะทุกทรงที่เราซื้อมาทรงใจคล้ายกันหมดก็คือจะเป็นทรงที่เฉียวๆ มีความเก๋ๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย และนี่ก็จะเป็นแว่นวินเทจมือสองที่เราซื้อมานะคะ อันนี้ซื้อจริงๆซื้อเลยซื้อทุกชิ้น ต่อไปนะคะก็จะเป็นแว่นของ Gentle Monster กำลังซึ่งเรามีอันเดียว คือต้องบอกว่า Gentle Monster เขาทำการตลาดดีมาก คือทุกอันที่เขาแบบ collab อะไรเงี้ย เราไม่เคยซื้อทันเลย แล้วพอเราไปที่เกาหลีก็รู้สึกว่าอยากได้สักอันนึง แล้วก็ไปเจออันนี้ที่เป็นอันเดียวในร้านที่เรารู้สึกต้องตาต้องใจมาก เพราะว่าสีสวยมากทุกคนดู สีมันจะมีความเหลือบๆอะม่วงน้ำเงินประมาณนี้นะคะ สวยมากแล้วก็เป็นทรงที่เก๋มากดู คือแว่น Gentle Monster นะคะ ตอนที่เราซื้อเนี่ยเราจะสามารถให้เขาอะปรับขาแว่นให้เราได้เลยนะคะ ว่าแบบฟิตไปไหมอะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยข้อเสียก็คือพวกแว่นที่มันโค้งมากๆอะเวลาที่เรามองด้านข้างเราจะเวียนหัวเว้ยแต่ว่าคือเวลาใส่แล้วมันก็เก๋จริงแต่ว่าน้ำหนักมันก็จะค่อนข้างหนักนิดนึงนะคะมันไม่ใช่แว่นที่ใส่สบายอยู่แล้วเนาะแต่ว่าแลกกับความเก๋ก็คือได้ ซึ่งล่าสุดที่เขาออกเป็นคอลเลกชันแบบเจลลี่มาก็คือฉัน F อะไรไม่ทันเลย เพราะว่าสต็อกน้อยมาก เสียใจอยู่ แต่ว่าก็คือได้ไปลองที่เกาหลีละอย่างน้อยได้จับก็ยังดีนะ เพราะว่าราคา resale ตอนนี้คือไปไกลมากที่ฉันแบบไปซื้อแว่น resale ราคา 20,000 ฉันก็เสียใจนิดนึง อันนี้ก็ยังคงอยู่ในแว่นของแบรนด์เกาหลีนะคะทุกคน อันนี้ชื่อแบรนด์ว่า Blue Elephant ซึ่งจริงเขาจะมีกล่องใส่แว่นสวยมาก เป็นกระเป๋าเล็กๆสีขาวนะคะ เราก็เลือกเป็นทรงอันนี้มาเป็นทรงสีแดงแบบนี้นะคะ เราชอบใส่มากๆยุคหนึ่ง คือเป็นทรงที่ใส่แล้วเท่มากเลยอะเนี่ย
มีขายที่ฟีสยาม
มีขายที่ร้านฟรีกสยามนะคะทุกคนไปดูได้ คือแว่นเก๋มากแว่นเท่มากจริงๆเขามีอีกหลายทรงนะทุกคนไปดูได้ไอดอลเขาใส่เยอะมากจริงนี่ชอบกล่องมากเก็บกล่องไว้เลยคือกล่องมันดูไม่มีอะไรนะแต่ว่าคือโลโก้คือฟอนต์เขาสวยแล้วแบบกับกล่องสีขาวล้วนอะไรเงี้ยมันก็เลยมีความแบบเท่มากชอบมาก เอาวางเป็นแบบ prop ในบ้านนะคะอ่ะต่อไปยังอยู่ที่โซนแบรนด์ต่างชาติ
คนแล้วกัน
คนคิดคนคือคนญี่ปุ่นอันนี้พี่ออสหาข้อมูลมาจาก Google ถ้าผิดพลาดประการใด
ให้โทษพี่ออด
ให้โทษพี่ออส แกบอกกูอีกแล้ว อันเนี้ยไปซื้อมาจากร้านแว่นจำได้ว่าแว่นแบบแว่นในโลตัส ซึ่งเราชอบมากเพราะว่ามันเป็นทรงแว่นที่แบบ แกเห็นปะ ว่ามันตะโกนออกมาว่า ฉันคือดารา เอาไว้ใส่ตอนที่รู้สึกอยากเด่นแต่ไม่ได้แต่งหน้า <laughs> แกดูมันใหญ่มาก คือเป็นแว่นที่ใส่แล้วคนต้องถามว่ามึงเป็นใครวะเนี่ย คือมันจะมียุคหนึ่งที่ดาราคนไหนที่รู้สึกว่าไม่อยากยุ่งกับใคร ไม่อยากให้ใครรู้ว่าฉันคือดารา เขาจะใส่แว่นดำอันใหญ่ๆแล้วก็เดินห้างกัน ซึ่งหารู้ไหมว่านั่นเด่นกว่าเดิมค่ะ <laughs> มันเด่นกว่าเดิมอีก ซึ่งนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ตอบโจทย์มากว่าวันนี้ที่ฉันไม่ได้แต่งหน้าไม่อยากยุ่งกับใคร แต่อยากให้รู้ว่าฉันเป็น someone ให้ใส่แว่นใหญ่ๆอย่างนี้ มันดูรวย มันดูแพง แล้วมันดูแบบเฮ้ยเธอเป็นใคร คือคนเดินข้างๆต้องแบบ พยายามมองสอดเข้ามาในแว่นอะ ใครวะ <laughs> แว่นใหญ่เวอร์คุณพี่ อ่ะ แล้วก็อันนี้พี่ออสบอกว่าชื่อแบรนด์ว่าโอ๊กเล่
ถ้าผิด
ให้โทษพี่ออส
โอเค
สบายใจ
อันนี้ก็เป็นแว่นอีกหนึ่งทรงที่เรารู้สึกว่า
ฝุ่นเต็มนิดนึง
ฝุ่นเต็มเลย
<laughs>
<laughs> อันนี้จำไม่ได้แล้วว่าได้มาตอนไหนอ่ะซื้อเองเหรอเธอซื้อเหรอเอานี่ของเธอเหรอ
เอง อืม เป็นติ่นอืมได้
อ้าวงั้นเธอมา review
ก็ดีมันก็น้ำหนักเบาใช่ไหม
ใช่อันนี้เบามาก
ใช่
มันใส่สบายมากเลยอ่ะมันเบาเหมือนกันนะเนี่ยเบามากใส่ดูเท่ๆอ่ะอันสุดท้ายแล้วนะคะอันนี้ของ Saint Roland ซึ่งอ่านชื่ออย่างถูกต้องก็คือยากมากขออนุญาตอ่านว่า Saint Laurent ให้มันจบ <laughs> ก็คือ YSL นะคะทุกคนนี่อันนี้ได้มาจากร้าน glassaholicshop นะคะเหมือนว่าจะมีในสยามด้วยคือเขาจะตั้งเป็นแบบ pop up อยู่นะคะทุกคนเป็นร้านที่ขายแว่นแบรนด์เนมเยอะมากแล้วก็โปรเยอะมากเหมือนกันนะคะอันนี้เท่าที่เราไปดูตอนเนี้ย
Miu Miu ลดสูงสุด 60%อะไรเงี้ย Best Special Sale Up สูงสุด 70% Dior Fendi นู่นนี่นั่นอะไร
คือเยอะมากคุณลองไปส่องกันได้นะคะนี่ อันเนี้ยจะบอกว่าเก๋มากแกของ YSL แต่ตอนเนี้ยล่าสุดเห็นน้องแชงใส่ YSL ล่าสุดอะเป็นแว่นดำอันใหญ่อะอยากได้มากเห็นได้มากจริงอันนั้นสวยมากเก๋มากอันใหญ่แว่นดาราอันนี้เป็นแว่นอันสุดท้ายที่จะ review ในวันนี้แล้วนะคะ
ค่อยข้ามไปแบบ
detail ตรงนี้สวยมาก สวยมากจริงเลิศ จบแล้วนะคะประมาณนี้หวังว่าทุกคนจะสามารถไปตามกันได้นะคะอย่างบางอันที่แบบราคาหลักสิบหลักร้อยกดลิงก์ได้เลยเดี๋ยวเราแปะไว้ให้แล้วก็พวกลิงก์แบรนด์อื่นๆนะคะเดี๋ยวเราแปะลิงก์ IG หรือว่าช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะทุกคนใครที่อยากเข้าวงการแว่นตาก็เริ่มถ้าใครที่กำลังลังเลว่าอยากจะมีแว่นดีๆสักอันหนึ่งควรที่จะลงทุนไหมหลังจากใส่แว่นมาหลายประเภทมากๆแล้วรู้สึกว่ามันก็ควรลงทุนอย่างอันเนี้ยเป็นอันที่เรารู้สึกว่าเชียร์ที่สุดเลยในบรรดาแว่นสายตาทั้งหมดไม่ได้แค่เฉพาะแบรนด์นี้นะแต่ว่าทุกแบรนด์ที่อยู่ในโซนของพวกแบรนด์ญี่ปุ่นหรืออะไรที่เขาแบบใช้วัสดุอันนี้ทำอะเราเชียร์มากๆเป็นแว่นที่ไม่ใช่แว่นแบรนด์เนมแต่ว่าคุณภาพดีมากๆนะคะแล้วก็ใส่สบายจริงๆโอเควันนี้นะคะหมดไปแล้วใครที่ชอบนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้เราด้วยแล้วก็ถ้าเราพูดเร็วไปขออภัยจริงๆคือเวลาพูดเยอะๆมันแบบมันน้ำไหลไฟดับทุกคนมาพูดเร็วมากเลยตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองพูดเร็วมากแต่ว่านั่นแหละขอโทษจริงๆไม่ทันละ ถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยแล้วก็ใครที่อยากให้เรามาเปิดกรุอะไรอีกคอมเมนต์มาบอกกันได้นะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย